สวัสดีผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของผม และเช่นนั้นเองโลกที่เราอาศัยอยู่ณปัจจุบัน โลกที่เทคโนโลยีก้าวหน้าเร็วกว่าที่เคยเป็นมา ทุกวันเราได้เห็นความก้าวหน้าที่พลิกโฉมขีดจำกัดของนวัตกรรมมนุษย์ ตั้งแต่ยานยนต์ไฟฟ้าผู้ช่วย AI ไปจนถึงโดรนที่สามารถคิดและตอบสนองเหมือนมนุษย์ แต่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อความก้าวหน้านั้นถูกประยุกต์ใช้กับภาคการป้องกันประเทศ แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อประเทศหนึ่งซึ่งดูเผินๆอาจไม่ถูกนึกถึงว่าเป็นมหาอำนาจ ตัดสินใจกระโดดเข้าสู่อนาคตของเทคโนโลยีทางทหาร วันนี้เราจะเจาะลึกเข้าไปในสิ่งที่ทำให้นักวิเคราะห์หลายคนประหลาดใจ ผู้สังเกตการตกใจและเป็นที่พูดถึงกันในเอเชีย การเปิดตัวอย่างเป็นทางการของเทคโนโลยีทางทหารของลาวปี 2025 ใช่แล้วลาว ประเทศที่เคยถูกมองว่าเป็นดินแดนสงบ มีธรรมชาติและมรดกทางวัฒนธรรม ได้กลายมาเป็นหนึ่งในนวัตกรด้านการป้องกันประเทศที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในวิดีโอนี้เราจะสำรวจว่าลาวสามารถผสมผสานปัญญาประดิษฐ์ AI ระบบการสื่อสารยุคใหม่ และวิศวกรรมขั้นสูงเพื่อสร้างระบบป้องกันประเทศที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพได้อย่างไร เราจะดูว่าเทคโนโลยีเหล่านี้ทำงานอย่างไร มีการประยุกต์ใช้งานจริงแบบไหน และมีความหมายอย่างไรต่อสมดุลอำนาจในภูมิภาคอาเซียน เริ่มต้นด้วยเรื่องราวของจุดเริ่มต้น ตลอดทศวรรษที่ผ่านมาลาวได้ลงทุนอย่างหนักในด้านการศึกษา เทคโนโลยีและโครงสร้างพื้นฐานด้วยความร่วมมือจากประเทศเพื่อนบ้านและสถาบันวิจัยด้านการป้องกันประเทศระดับนานาชาติ รัฐบาลลาวตั้งเป้าภารกิจ คือการปรับปรุงกองกำลังติดอาวุธของตนเอง โดยใช้นวัตกรรมในประเทศผสมผสานกับความเชี่ยวชาญระดับโลก ผลลัพธ์ของการเดินทางยาวนานนั้น คือโครงการทางทหารปี 2025 ระบบครอบคลุมที่รวมเอาความอัจฉริยะของ AI ยานรบอัตโนมัติ และโดรนอัจฉริยะเข้าไว้ด้วยกันในเครือข่ายเดียว ใจกลางขององค์การปฏิวัตินี้คือเครือข่ายบัญชาการ AI ระบบดิจิทัลแบบเรียลไทม์ที่สามารถวิเคราะห์ข้อมูลภาคสนาม คาดการณ์การเคลื่อนที่ของศัตรู และปรับปรุงการกระจายกำลังพลภายในเวลาแค่เสี้ยววินาที โซ่บัญชาการแบบเก่าที่เคยใช้เวลาเป็นนาทีหรือชั่วโมงในการสั่งการ ถูกแทนที่ด้วยอัลกอริทึมการเรียนรู้ของเครื่องที่ประมวลผลตัวแปรนับพันในเวลาเดียวกัน ลองจินตนาการว่าเรามีซูเปอร์คอมพิวเตอร์เป็นสมองของกองทัพ ซึ่งสามารถประสานทหารโดรนและยานพาหนะพร้อมกันได้ทันที พูดถึงโดรน กองยานโดรนอัตโนมัติชุดใหม่ของลาวถือเป็นหนึ่งในไฮไลท์ขององค์การเปลี่ยนแปลงนี้ โดรนเหล่านี้ไม่ใช่แค่กล้องบินควบคุมระยะไกล แต่เป็นระบบอัจฉริยะที่ติดตั้งระบบจดจำเป้าหมาย การสร้างแผนที่ภูมิประเทศ และการเคลื่อนไหวแบบปรับตัวเองได้ พวกมันสามารถระบุภัยคุกคามส่งข้อมูลไปยังเครือข่ายกลางและแม้แต่ปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนอย่างอิสระ ตามรายงานจากผู้เชี่ยวชาญด้านการป้องกัน ประเทศกล่าวว่าโดรนเหล่านี้สามารถทำงานในโหมดลาดตระเวนและโหมดยุทธวิธีพร้อมกัน ปรับการทำงานตามภารกิจ นั่นหมายถึงโดรนหนึ่งลำอาจทำหน้าที่เป็นสายลับ เป็นผู้ส่งสารหรือแม้แต่เกราะป้องกันในบางครั้ง มาดูกันที่การปฏิบัติการภาคพื้นดิน เสาหลักของกองทัพลาวได้เปิดตัวสายพันธุ์ยานเกราะในปี 2025 ซึ่งเรียกว่า เวียงจันทน์แวงการ์ด เวียนติเอนแวงการ์ด ยานยนต์เกราะความล้ำหน้าที่ออกแบบด้วยแผ่นเกราะแบบ modular ระบบขับเคลื่อนไฮบริด และระบบเซ็นเซอร์ขั้นสูงมันเร็วเงียบและเบากว่าที่คุณคิดเมื่อเทียบกับขนาด ทีมวิศวกรทำงานปรับปรุงการเคลื่อนที่บนทางขรุขระ ให้เหมาะกับภูมิประเทศหลากหลาย ตั้งแต่ภูเขาไปจนถึงป่า ระบบ Copilot AI ของยานสามารถนำทางเส้นทางซับซ้อน ตรวจจับการซุ่มโจมตีและสื่อสารกับยานพาหนะอื่นในคอนเวย์โดยไม่ต้องควบคุมจากมนุษย์เลย ระบบสื่อสารที่เชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกันเป็นสิ่งที่ทำให้เทคโนโลยีลาว 2025 แตกต่างระบบที่รู้จักในชื่อ AirNet คือเครือข่ายดาวเทียมเข้ารหัสระดับโลกที่อนุญาตให้ส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์อย่างปลอดภัยระหว่างกองกำลัง ศูนย์บัญชาการและพันธมิตรระบบนี้ใช้การเข้ารหัสแบบไดนามิก หมายถึงกุญแจเข้ารหัสจะเปลี่ยนทุกไม่กี่วินาที ทำให้เกือบเป็นไปไม่ได้ที่ฝ่ายอื่นจะดักจับได้ สำหรับประเทศที่เคยพึ่งพาการสื่อสารวิทยุพื้นฐาน นี่คือก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีอย่างแท้จริง คำถามใหญ่ที่หลายคนสงสัยคือ ลาวสามารถพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงนี้ได้เร็วขนาดนี้ได้อย่างไร คำตอบอยู่ที่การผสมผสานของความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ สตาร์ทอัพที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐ และการมุ่งเน้นการศึกษา AI ตลอดหลายปีที่ผ่านมามหาวิทยาลัยหลายแห่งในลาวได้เปิดศูนย์วิจัย AI ที่มุ่งเน้นการจำลองทางการป้องกัน โรบอติกและวิศวกรรมโดรนโดยการฝึกอบรมวิทยาศาสตร์และวิศวกรท้องถิ่น ลาวลดการพึ่งพาผู้รับเหมาต่างประเทศ และสร้างระบบนวัตกรรมที่ยั่งยืน อีกปัจจัยสำคัญคือความร่วมมือลาวได้ทำงานอย่างเงียบๆกับพันธมิตรในภูมิภาคและบริษัทเทคโนโลยีทางทหารเอกชนที่เชี่ยวชาญด้านระบบอัตโนมัติ ความมั่นคงไซเบอร์ และระบบประหยัดพลังงานแทนที่จะมุ่งเน้นเฉพาะอาวุธขนาดใหญ่ กลยุทธ์ทางทหารของลาวเน้น สงครามอัจฉริยะ ใช้ข้อมูลและความสามารถในการปรับตัวมากกว่ากำลังทหารดิบ และนั่นคือจุดที่ความอัจฉริยะขององค์การเปลี่ยนแปลงนี้อยู่ ทุกส่วนประกอบ จากโดรนไปจนถึงยานพาหนะและระบบบัญชาการ ถูกออกแบบให้สื่อสารกันได้อย่างไร้รอยต่อด้วยการประสานงาน AI ลองจินตนาการสนามรบที่โดรนตรวจจับภัยใกล้เข้ามา ยานเกราะปรับตำแหน่งโดยอัตโนมัติ และทหารได้รับข้อมูลทันทีผ่านหมวกแสดงข้อมูลเสมือน Augmented Reality ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นโดยไม่มีความล่าช้าแม้เสี้ยววินาที นั่นคืออนาคตที่ลาวกำลังสร้าง แล้วระบบนี้มีประสิทธิภาพแค่ไหนในสถานการณ์โลกจริง ตามรายงานการทดสอบเบื้องต้นระบบลาว 2025 แสดงผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมในแบบจำลองการรบ ในการสาธิตครั้งหนึ่งระบบ AI สามารถสกัดกั้นการโจมตีจำลองหลายครั้งภายในไม่กี่วินาที ขณะที่โดรนอัตโนมัติทำการสร้างแผนที่และส่งภาพแบบเรียลไทม์ไปยังหน่วยภาคพื้นดิน ผู้ปฏิบัติหน้าที่ยืนยันว่าการคาดการณ์ของ AI มีความแม่นยำภายในขอบเขตความคลาดเคลื่อนเพียง 2% ซึ่งเป็นความสำเร็จที่น่าทึ่งสำหรับการเปิดตัวรุ่นแรก ความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือเป็นสิ่งสำคัญเมื่อพูดถึงระบบอัตโนมัติในกองทัพ เกิดอะไรขึ้นถ้า AI ทำงานผิดพลาด ผู้บัญชาการมนุษย์สามารถยึดอำนาจกลับมาได้ไหม คำตอบคือใช่ ระบบของลาวถูกออกแบบให้มี โปรโตคอลยึดคืนโดยมนุษย์ Human Override Protocol ซึ่งทำให้แม้ AI จะช่วยเรื่องการตัดสินใจและการควบคุม แต่สุดท้ายอำนาจบัญชาสูงสุดยังคงอยู่กับมนุษย์ ความสมดุลระหว่างระบบอัตโนมัติและการควบคุมโดยมนุษย์เป็นสิ่งสำคัญสำหรับประสิทธิภาพทางปฏิบัติและจริยธรรม นวัตกรรมที่โดดเด่นอีกหนึ่งอย่างคือความประหยัดพลังงาน ยานเกราะและโดรนชุดใหม่ใช้ระบบพลังงานแบบไฮบริด ส่วนหนึ่งเป็นไฟฟ้าส่วนหนึ่งเป็นเชื้อเพลิงชีวภาพ ลดต้นทุนการปฏิบัติการและการพึ่งพาเชื้อเพลิงนำเข้าอย่างมาก นี่ไม่เพียงช่วยให้การปฏิบัติการทางการทหารยั่งยืนขึ้น แต่ยังสอดคล้องกับเป้าหมายด้านสิ่งแวดล้อมของลาว ในด้านการออกแบบฮาร์ดแวร์ทางทหารของลาวสะท้อนถึงการผสมผสานระหว่างมินิมอลและความใช้งานได้จริง ยานเกราะมีพื้นผิวเรียบและเหลี่ยมเพื่อหลบหลีกเรดาร์ โดรนมีโครงสร้างแอโรไดนามิกเรียบเนียน เคลือบด้วยวัสดุป้องกันการตรวจจับ และศูนย์บัญชาการ อาคารแก้วและเหล็กในรูปแบบฟิวเจอริสติก ดูเหมือนหลุดออกมาจากภาพยนตร์ไซไฟ แต่เบื้องหลังนั้นคือนวัตกรรมทางความปลอดภัยขั้นสูง ต่อต้านการโจมตีไซเบอร์ และต่อสู้กับสงครามอิเล็กทรอนิกส์ มาถึงเรื่องต้นทุน จุดที่มักถูกตั้งคำถามแม้ลาวจะยังไม่เปิดเผยงบโครงการเต็มรูปแบบ นักวิเคราะห์การป้องกันคาดว่ารวมทั้งโครงการอาจมีมูลค่าประมาณ 1.8 พันล้านดอลลาร์แบ่งจ่ายเป็นระยะเวลาไม่กี่ปีอาจฟังดูมาก แต่เมื่อเทียบกับงบประมาณกลาโหมของหลายประเทศ เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจที่มีประสิทธิภาพ ด้วยการมุ่งเน้นการออกแบบแบบ modular และระบบ AI ที่ปรับขนาดได้ลาว จึงสามารถอัปเกรดยานพาหนะและอุปกรณ์ต่างๆ โดยไม่ต้องเปลี่ยนทั้งกองทัพ ทำให้ต้นทุนควบคุมได้และนวัตกรรมต่อเนื่อง แน่นอนเมื่อมีนวัตกรรมอันยิ่งใหญ่ย่อมมีสายตาจับตามองประเทศเพื่อนบ้านต่างจับจ้องมา ไทยเวียดนามกัมพูชาแม้แต่สิงคโปร์ต่างแสดงความสนใจในเทคโนโลยีใหม่ของลาว ทั้งในฐานะผู้สังเกตการณ์หรือพันธมิตร นักวิเคราะห์ความมั่นคงในภูมิภาคเรียกสิ่งนี้ว่า การปลุกอาเซียน เป็นหลักฐานว่าอนาคตของอำนาจทางทหารไม่ได้อยู่แค่ที่ขนาด แต่คือสติปัญญา ปฏิกิริยาระหว่างประเทศถูกผสมผสาน บางชาติชื่นชมลาวสำหรับความก้าวหน้า ขณะที่บางฝ่ายวิตกถึงการทหารที่รวดเร็วของ AI ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าเมื่อ AI ผนวกเข้ากับการป้องกันประเทศต้องรักษาความโปร่งใสและหลักเกณฑ์จริยธรรมเพื่อป้องกันการใช้ในทางที่ผิด ลาวกล่าวว่าเทคโนโลยี 2025 มีไว้เพื่อการปรับปรุงการป้องกันประเทศไม่ใช่การรุกราน มุ่งเน้นที่ความมั่นคงชายแดนการเฝ้าสังเกต และความแข็งแกร่งของประเทศ แล้วสิ่งนี้หมายถึงอะไรในอนาคต ในหลายแง่ลาว 2025 คือมากกว่าว่าเป็นโครงการทางทหาร มันคือสัญลักษณ์ของวิธีที่ประเทศเล็กสามารถก้าวข้ามเข้าสู่อนาคตโดยใช้เทคโนโลยีอัจฉริยะและวิสัยทัศน์ยุทธศาสตร์ มันแสดงให้เห็นว่านวัตกรรมไม่ได้ถูกจำกัดด้วยขนาดหรือทรัพยากร แต่ด้วยจินตนาการและเจตจำนง ในปีข้างหน้าผู้เชี่ยวชาญทำนายว่าเราจะได้เห็นลาวพัฒนาระบบอัตโนมัติมากขึ้น เช่นเรือดำน้ำ AI หน่วยส่งเสบียงหุ่นยนต์ และฝูงโดรนที่สามารถประสานงานภารกิจโดยลำพัง ยังมีข่าวลือเรื่อง LAO Defense Cloud ระบบที่ถูกออกแบบเพื่อรวมข้อมูลทางการทหารและการจำลองทั้งหมดเข้าไว้ในระบบดิจิทัลที่ปลอดภัยหนึ่งเดียว แต่เหนือฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดคือการเปลี่ยนแปลงทางแนวคิด ลาวได้นำแนวคิดเรื่อง อธิปไตยทางป้องกันดิจิทัล Digital Defense Sovereignty หมายถึงความสามารถในการพัฒนาดำเนินการและรักษาความปลอดภัยของระบบตนเองโดยไม่พึ่งพาอำนาจภายนอก นี่คือแนวคิดที่จะเปลี่ยนสมดุลเทคโนโลยีทางการป้องกันทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สำหรับชาวลาวสิ่งนี้คือเรื่องของภูมิใจในชาติ ข่าวคราวในประเทศเผยให้เห็นว่าวิศวกร นักโปรแกรมเมอร์และนักศึกษาได้มีส่วนร่วมในสิ่งที่พวกเขาเรียกว่า แนวหน้าลาวใหม่ มันน่าประทับใจที่ได้เห็นคนรุ่นใหม่รวมรักชาติและนวัตกรรม สร้างเครื่องมือไม่เพียงเพื่อป้องกันประเทศ แต่เพื่อเอกลักษณ์ทางเทคโนโลยีที่แข็งแกร่งขึ้น เมื่อเราปิดท้ายขอให้เราได้ชื่นชมว่าวันนี้เราเดินทางมาถึงจุดไหน เทคโนโลยีเพียงไม่กี่สิบปีก่อน ความคิดเรื่องสงครามที่ขับเคลื่อนด้วย AI ยังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์วันนี้มันคือความจริง และไม่ได้มีเฉพาะสำหรับมหาอำนาจแต่สำหรับชาติกำลังพัฒนาเช่นกัน ลาว 2025 เตือนใจว่าอนาคตเป็นของผู้ที่กล้าคิด กล้ายอมรับและกล้าต่าง ดังนั้นคราวหน้าเมื่อคุณได้ยินเรื่องเทคโนโลยีทางทหาร อย่าคิดแค่อาวุธและสงครามคิดถึงข้อมูล AI ความยั่งยืนและความเฉลียวฉลาดของมนุษย์เพราะในยุคใหม่นี้การป้องกันไม่ใช่เรื่องการทำลาย แต่มันคือเรื่องของปัญญาความแม่นยำและการปกป้อง ขอบคุณที่ชมวิดีโอลงลึกเรื่องปฏิวัติทางทหารของลาว 2025 หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ให้เพื่อนและกดติดตาม Thailand Auto Review สำหรับเรื่องราวสุดล้ำเกี่ยวกับเทคโนโลยี นวัตกรรมและอนาคตทางการป้องกัน จนกว่าจะพบกันครั้งหน้าจงอย่าหยุดสงสัยอย่าหยุดเรียนรู้และโปรดจำไว้ อนาคตอยู่ที่นี่แล้ว